สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยก็จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ ของที่ผมได้อัพไปนะครับผมทั้งหมดเนี่ย น่าจะประมาณ 180 กว่าล้านได้นะครับผมว่า มันมีในส่วนตรงไหนบ้างนะครับไอ้180 ล้านที่หายไปเนี่ยครับผมและเอาไปทำเพื่ออะไรนะครับผมเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูกันนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับผมต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกัน 2 ปีเปลี่ยนใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมนะครับผมเติมเงินถูกกว่าเติมเองนะครับ buy เติมเกมมั่นใจได้ 100% ไม่มี refund นะครับผมแพ็ค 3,500 เหลือเพียง 2,700 บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะครับผมว่า180ผมว่าน่าจะเกือบ200ด้วยนะครับผมน่าจะเกินนี้อีกนะครับ โอเค ผมจะให้ดูอะไรก่อนดี อ่ะผมขึ้นรูปให้ดูก่อนดีกว่านะครับอันดับแรกนี่คือรูปก่อนที่ผมจะไปทำการอัปเดตนะครับผม ก็คือไม่ว่าจะเป็นธนูกำไลนะครับผมแล้วก็เสื้อนะครับ ผมอัพขั้นเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็ในส่วนของผ้าคลุมนะครับก็เอาไปหยอดออฟแมวนะครับแล้วก็ส่วนประดับนะครับก็เปลี่ยนใหม่นะครับผมต้องเปลี่ยนไปใช้บุสนะครับผมหรือจริงๆถ้าใครทำ AGI พินได้ก็เอาแต่ว่าผมยังคิดว่ามันยังไม่จำเป็นที่จะต้องทำนะครับผมก็ของคร่าวๆนะครับอันนี้คือรูปก่อนที่ผมจะไปทำนะครับแล้วก็อันนี้คือของจริงณปัจจุบันนะครับผม แล้วซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมมันก็ไปที่120แล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ กำไรมิดเทสเนี่ยบอกเลยว่าผมโดนไปประมาณ60กว่าล้านนะครับผมอันนี้เนี่ยผมไม่ตีเองนะครับ ไม่ใช่60กว่าล้านเอาก่อนอันดับแรกก่อนนะครับยังไม่มีขั้นนะครับผม ก็คือเนี่ยโดนไปซื้อประมูลมาเลยนะครับผมก็คือบวก10นะครับบวก10แล้วก็เจาะรูนะครับ ผมโดนไปประมาณ64ล้านนะครับประมาณ64ล้านอันนี้ผมจะไม่ขึ้นตัวเลขให้นะครับแต่ผมจะบอกให้คร่าวๆแล้วกันว่ามันประมาณเท่าไหร่นะครับก็คือโดนไป60กว่าล้านนะครับผมแล้วผมอัพขั้นเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม ก็ อย่างที่บอกครับขั้นหนึ่งก็ เอาง่ายๆเลยกับกำไรมิตรแท้อันเนี้ยผมโดนไปประมาณ70ล้าน นะครับประมาณ70ล้านซึ่งผมซื้อจากประมูลเลยนะครับไม่ตีเองนะครับผม แล้วก็อันนี้รู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับ ธนูออกนะครับที่ผมใส่ตอนนี้เนี่ยที่เป็นสีเขียวเนี่ย นะครับมันก็เป็นธนูม่วงนะครับซึ่งธนูออกม่วงอันนี้เนี่ยที่ผมเสียเงินในการขึ้นม่วงไปเนี่ยก็ประมาณ50ล้านนะครับผม ประมาณ50ล้านนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะถูกลงมาแล้วเพราะว่า ของหรือขยะต่างๆเนี่ยมันราคาดาวลงแล้วนะครับผมก็ถ้าใครรีบหรือว่าเอามาทำเนี่ยก็รีบทำซะนะครับผมเอาจริงๆอ่ะคุณทำก่อนมันก็ได้ใช้ก่อนนะครับแล้วก็ธนูออกเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณขึ้นเป็นม่วงเนี่ยผมบอกเลยว่ามันแรงกว่าเดิมเยอะนะครับผมบอกเลยว่าเยอะจริงๆนะครับคุ้มค่านะครับเวลาเราจะเอาลงไปยิงเดดบอสยิงตอนนี้ผมแบบว่าฉลุยมากเลยนะครับง่ายมากแล้วก็เร็วๆนี้เดี๋ยวจะ live stream พาลงนะครับผมนะ101นะเดดบอสนะครับผม อ่ะแล้วก็มีตรงเสื้อนะครับผมขึ้นมาอีก2ขั้นนะครับบอกเลยว่าโดนไปไม่น้อยนะครับผมโดนไปหลายล้านนะครับแต่ผมจะเอาคร่าวๆให้ละกันอันนี้เป็น70ล้านนะครับอันนี้อีก50ล้านนะครับผมโดนไปแล้ว120ล้านนะครับแล้วมาเจอตรงนี้อีกครับผม บุชนะครับผม เอาไปเจาะรูนะครับแล้วต้องขึ้น IV นะครับผม โอ้บอกเลยว่าโดนเป็น10นะครับผมน่าจะเป็น10ล้านอยู่นะครับ เพราะว่าต้องขึ้นขั้น อันนี้มันมีกี่ขั้นนี่ผมขึ้นมาเกือบรองสุดท้าย นะครับผม แล้วก็ ออฟแมวไม่ต้องไปนับมันนะครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยผมหยอดได้มาไว้นานแล้วแล้วทีนี้ผมยังไม่เอามาใช้นะครับผม ก็บอกกันคร่าวๆครับว่าของที่โดนไปมีอะไรบ้างนะครับแค่ตรงนี้เนี่ย3ชิ้นนี้เนี่ยนะครับ เนี่ย3 4ดิอันนี้ขึ้น2ขั้นใช่ไหมครับเนี่ย4อย่างนี้นะครับ อันนี้70อันนี้50 120 130 140ล้านอ่ะผมคิดว่านะประมาณโดนเนี้ยโดนไปแล้วอ่ะประมาณ140ล้านนะครับและเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ามันมีตรงส่วนไหนที่ผมไปโดนอีกนะครับในการอัปเกรดของครั้งนี้นะครับเราเข้าไปดูที่การ์ดครับผม อาจจะไม่ได้ให้ดูทั้งหมดนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมจำได้นะครับ1ผมไปทำสตริงดาวเพิ่มมาซึ่งแน่นอนครับต้นทุนในการทำสตริงดาวเนี่ยบอกเลยว่าหลายสิบล้าน น่าจะเป็น10ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับก็ลองไปเช็คดูกันเองแล้วกันนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมทำสตริงดาวนะครับแล้วก็คือสร้างเองด้วยนะครับเพราะว่าถามว่าทำไมต้องสร้างเองครับมันมี Attack 12 ดังนั้นเราจำเป็นต้องสร้างเองและเมื่อฝากสมุดมันได้ crit damage อีก2นะครับนี่คือสิ่งที่เพิ่มมานะครับก็คือสร้างสตริงดาวแล้วก็ใส่สมุดครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Black Wish Down นะครับผมถามว่า Black Wish Down เนี่ยถามว่าทำไมต้องทำนะครับเพราะว่าเวลาทำแล้วมันได้ AGI อีกไม่ใช่พูดผิดนะครับมันได้ Attack 8นะครับแล้วก็บวก AGI อีก1นะครับ AGI 1เนี่ยสำคัญมากๆนะครับไม่งั้นคนอย่างผมไม่มีทางปลดนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเล่น Exceed Break ในอนาคตเนี่ยคุณต้องทำนะครับผมแล้วยิ่งถ้าสายฟรีอย่างเราแล้วเนี่ยมันจำเป็นเพราะว่าเราไม่ได้ทำกระเป๋านะครับ คือตอนแรกเนี่ยผมก็หาอยู่นานว่าผมจะทำยังไงดีถึงจะเล่น Exit Break Level 15 ได้นะครับ ดังนั้น Exit Break เนี่ย Level 15 เนี่ย ไกด์ในการที่จะทำให้ดูเนี่ย ขอยกไว้เป็นอันหน้านะครับ อันนี้เรามาดูก่อนว่าก่อนที่ผมจะไปเล่น Exit Break ได้เนี่ย ผมต้องทำอะไรมาบ้างนะครับ มันไม่ใช่ง่าย ๆนะครับผม แล้วก็การ์ด น่าจะอ่านว่ากูเก้นะครับผมกูเก้เนี่ย ต้องเอามาฝากสมุดมันจะได้ AGI อีกหนึ่งนะครับ บอกเลยว่าเนี่ยแค่ผมบอกมา 3 ใบนี้เนี่ย ผมก็โดนไปกี่สิบล้านแล้วก็ไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ ลืมนะครับ เพราะว่าตอนที่สร้างไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้ นะครับอ๋อแล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ มีอีกนะ รู้สึกว่าจะมีอีกเดี๋ยวก่อน มีอีกหรือเปล่าวะ น่าจะมีอีกแหละ ในส่วนการ์ดผมซื้อมาเพิ่มหลายใบอยู่นะครับผม แต่ว่าช่างมันนะครับ ยกออกไปก่อน มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมปลดไปก็คือหมวกนะครับ หมวกที่บวก status AGI รู้สึกว่าโดนมาใบหนึ่งด้วยก็คือใบนี้นะครับ ลองไปกดดูได้นะครับ ซึ่งหายากมากนะครับผมส่องประมูลมาหลายวันมากนะครับ มันไม่มีขายเลยนะครับผม ซึ่งเจ้าหมวกใบนี้เนี่ย ถามว่าถ้าทำโดนเท่าไหร่ครับ เอาแค่แปลนก่อนไหมล่ะ แค่แปลนเนี่ยตอนที่ผมทำมัน6.8 ล้านมั้งครับ อันนี้คือถ้าเราซื้อจริงอ่ะ เดี๋ยวดูนะปึ๊บ <coughs> ไม่มีขายนะครับ จริงๆ ราคาตรงเมื่อกี้ดูไม่ได้นะครับ ตอนที่ผมซื้อมัน6.8 ล้านอ่ะ7 ล้านอ่ะนะครับ แล้วก็ใช้มัทเทล่าฟุตอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เนี่ย วัตถุดิบอย่างที่เห็นเลยนะครับ สีขาวสีดำนะครับ แล้วถามว่าพอเราสร้างมาแล้วเนี่ย โดนไปเท่าไหร่ ผมว่าโดนเป็น10นะ ผมว่าเป็น10กว่าล้านครับ เป็น10ล้านอ่ะ เกือบ10ล้านนะ ประมาณนี้ครับผม ก็ ทำมาเพื่อที่จะว่าเอามาฝากสมุดนะครับ เพราะว่าถ้าฝากสมุดเนี่ย มันจะได้ AGI 1 นะครับ บอกเลยว่า AGI 1 มีความสำคัญต่อคุณมาก ถ้าเกิดว่าคุณจะเล่นสาย Exit Break นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า Exit Break เดี๋ยวผมจะทำให้ในคลิปหน้านะครับ เพราะว่ามันมีรายละเอียดเชิงลึกที่เยอะนะครับผม ซึ่งเวลามันไม่พอ มันจะนานเกินไปนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ของที่ผมอัพไปประมาณ 180 กว่าล้านได้นะครับ รวมๆกันแล้วนะครับ ตามนี้เลยครับว่ามันมีอะไรบ้างก็ให้ดูไปหมดแล้วนะครับ จริงๆมันมีอีกแหละครับ แต่ว่าผมนึกไม่ออกนะครับ นึกไม่ออกว่าจะต้องอยู่ตรงไหนอีก แต่ว่าที่สำคัญน่ะ ก็ให้ดูไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาอัปเดตให้นิดหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับ status ผมตอนนี้ผมอัพแบบไหน แล้วก็ยืนเมืองเท่าไหร่นะครับ ตามนี้นะครับผม เฮ้ยทำไมมัน 7,500 วะ นะครับ จริงๆมัน 7,000 นะครับผมยืนเมืองผมอะแต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมตอนนี้มัน 7,500 นะครับ เดี๋ยว buff ก็ไม่อ๋อนี่ไงมันมี base กับ im อยู่นะครับ จริงๆมัน 7,000 นะครับผม เดี๋ยวผมเอา buff ออกก่อน โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาดูที่หลังแล้วกันนะครับ ยืนเมืองก็ข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับผม เนี่ยตอนนี้ผมลงที่ AGI 119 Dex 119 แล้วก็ Luck 28 เท่านั้น หลายๆคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ย แล้วมันจะยิงคีเหรอวะพี่ มันจะพอเหรอวะ เพียงพอแน่นอนครับ ไม่งั้นคนอย่างผมไม่อัพหรอกครับนะ crit rate เนี่ยต้องขึ้นไป100กว่าอยู่แล้วนะครับผม ก็ใช้แค่นี้เนี่ยบอกเลยว่ายังไงคุณก็ยิงคีทุกดอกนะครับผม เว้นแต่ว่ามอนบางตัวมันอาจจะมี resist ในการป้องกันนะครับ แต่ยังไงก็ crit 100%ขึ้นไปอยู่แล้วนะครับผม crit rate นะครับASPD เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าเล่น Exit Break Level 15 แล้วสำหรับผมทำ480 ได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกกันตอนหน้านะครับผม เมื่อ buff ออกหมดแล้วนะครับ เอ้ายังเหลือ base อยู่อีกนะครับ โอเค ช่างมันนะครับ เอาให้จบไปก่อนดีกว่านะครับ ก็คือ status ตามนี้นะครับผม แล้วก็ต่อมาเรามาดูที่ rune นะครับ มีหลายคนอยากดูว่าตอนนี้ rune ผมเท่าไหร่แล้วนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ reset ตอนนี้ rune ผมก็1,100แล้วกันนะครับ999นะครับ999นะครับผมเลขสวยจริงๆเลยว่ะ ทำไมมันเป็น999วะอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ข้างล่าง990ข้างบนอีก9นะครับ ก็จะเป็น999พอดีนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องเติมเงิน คุณก็มีเฟืองได้ระดับผมนะครับ ถ้าใครข้องใจย้อนไปดูคลิปได้ใน channel ของผม บอกแล้วว่าไม่เติมก็คือไม่เติมนะครับผม อ่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูอีกว่าโถไม่เติมจริงเหรอวะ ดูสมุดผมครับ คนอื่นพันกว่า ผมแค่521นะครับ แล้วดูแฟชั่นบอกแล้วว่าที่มีแฟชั่นเนี่ยสปอนเซอร์ตอนแรกเท่านั้นนะครับ มีแค่กาชา2ชุดแรก ที่ผมเพิ่งมาเริ่มเล่นแล้วมันก็ได้ทำการสุ่มเล่นๆไปนะครับ ก็จะมีกาชาของชุดมังกรนะครับ เนี่ยชุดขาวพวกนี้นะครับ แล้วก็มีชุดว่ายน้ำแค่นี้ครับผม Attack เปอร์เซ็นต์ในสมุดของผมมีแค่ 2% เท่านั้นนะครับ คนอื่นมี 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ดังนั้นบอกเลยว่าเนี่ยคุณเอาลูกกระตาส่องดูเลยนะครับ ว่าแฟชั่นผมเนี่ยไอที่เป็น Attack เนี่ยไม่ได้มีนะครับผมมีแค่ 2% นะครับ เท่านั้นตามนั้นนะครับ ครบถ้วนจบไปนะครับ แล้วก็คนที่ไม่ได้เติมไม่ต้องพยายามหน่อมแนมว่าเล่นกันคนละเกมนะครับผมเพราะผมก็ไม่ได้เติมนะครับ ก็เหมือนกับว่ากูก็เล่นอยู่เกมเดียวกันนะครับผม โอเค แล้วก็มีอะไรอีก skill อ่ะเรามาดูกันคร่าวๆ คุณไป stop ดูกันเอาเองนะครับ skill ก็ผมอัพประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ stop ดูกันนะครับ นี่ แล้วก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ตามนี้นะครับผม อันนี้ยังอัพได้ไม่เต็มนะครับ เพราะว่าแต้ม skill ยังไม่พอนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ที่ job 52 อยู่นะครับ ยังไม่รีบนะครับ ผมยังไม่รีบมาก เพราะว่ามันไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาทางเพจแล้วกัน นี่คือ skill rune status ครบแล้วนี่หว่านะ ก็ให้ดูไปครบแล้วนะครับผม แล้ว base เมื่อไหร่จะหมดอ่ะนะครับ ก็คงใกล้หมดแล้วแหละ ก็ตามนี้นะครับผมก็ได้อัปเดตให้ดูแล้วนะครับ เพราะว่ามีหลายคนข้องใจว่าเฮ้ยเงินผมหายไปไหนแล้วเนี่ยเงินที่ผมหายไปเนี่ยผมเอาไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าเพื่อที่หลายคนเนี่ยจะได้เอาไปทำนะครับผมเนี่ยนะครับ ของผมเปิดให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรกักปิดบัง เดี๋ยวผมจะยิงให้ดูด้วยนะครับว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ ระหว่างตอนที่ทำกับตอนที่ไม่ได้ทำโอเค เบสหายไปแล้วเห็นไหมครับ ตอนนี้ผมยืนเมืองอยู่ที่ 7,015 นะครับผม 7,015 นะครับ นี่คือ damage ยืนเมืองนะครับ บอกแล้วว่าไม่ต้องเติมก็ทำได้นะครับผม ตามนี้นะครับผมทีนี้เนี่ย เรามาลอง test damage กันนะครับผม เอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคนะครับ ผมให้ดูคลิปก่อนว่าตอนก่อนหน้าที่ผมจะทำของเนี่ย ผมยิงไปเท่าไหร่อ่ะนี่นะครับ ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะทำของนะครับดูคร่าวๆง่ายๆครับ ไม่มีอะไรนะครับ ก็กิน buff B หมดนะครับผมกิน buff B หมดแค่นั้นนะครับ อาหารไม่มีนะครับผมของสวมใส่ก็ประมาณนี้นะครับ ดูนะครับ อาหารไม่มีนะครับ ก็คือกินแค่ AGI Dex Luck B นะครับผม แล้วก็ยิงให้ดูว่า damage เท่าไหร่นะครับผม อ่ะ กดไป Exceed Break นะครับผม ตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่าตอนนี้ที่ผมใช้เนี่ย Exceed Break มันอยู่ที่เลเวลประมาณ 5 นะครับผม Exceed Break level 5 นะครับผม แล้วก็ของยังไม่ได้ทำนะครับผม นี่ก็จะยิงอยู่ประมาณนี้แหละครับ160,000น่าจะผมจำไม่ผิดอ่ะ เกือบ160,000 150,000 160,000ประมาณนี้นะครับผม เวลาติด fairy แล้วนะ แต่อยู่ที่ประมาณ150,000 160,000 160,000นะครับ เนี่ยน่าจะเป็นสูงสุดแล้วนะครับ160,000กว่าๆนะครับผม อ่ะ ก็น่าจะเรียบร้อยไปแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ต่อมาเดี๋ยวคุณมาดูว่าตอนนี้ผมจะยิงเท่าไหร่นะครับผมต้องกดอะไรบ้าง ผมต้องกด Dex ถูกป่ะ AGI ใช่ป่ะ แล้วก็ Luck Luck ไม่ต้องเอาถึงกับ B หรอกมั้งเปลืองนะครับ เอา Luck A พอนะครับผมAGI Dex Luck นะครับ เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะได้ Exceed Break Level 480 หรือเปล่านะครับ Attack Speed <coughs> ผมลืมกินอย่างหนึ่งครับ นี่นะครับปึ๊บ เฮ้ย เดี๋ยวผมขาดอะไรวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันขาดอะไรไปวะ มันบั๊กปะเนี่ย อ๋อ ผมรู้แล้ว นี่ ขาดเบสนะครับผมขาดเบสกับอิมไอเราก็ว่าเอ๊ะมันขาดอะไรไปวะนี่นะครับ480นะครับผม กด to side นะครับผมแล้วก็กด exit break นะครับลืมไปหน่อยนะครับลืมไปหน่อยเห็นไหมครับ480นะครับผม แล้วก็ลองยิงดูนะครับ เดี๋ยวให้บัฟมันติดให้ครบก่อนแล้วกันนะครับ190,000นะครับ203,000 250,000นะครับ255นะครับผม255นะครับก็บอกเลยว่าแรงขึ้นมาเป็นแสนนะครับเอาง่ายๆว่าตัวเลขเพิ่มมาเป็นแสนนะครับก็ตอนนี้ยิงอยู่ที่250,000นะครับผม255,000เอาง่ายๆแล้วกัน255,000กว่า นะครับก็ตามนี้นะครับตามที่ผมยิงให้ดูเลยนะครับ นี่ แล้วก็นกเนี่ยมันจะอยู่ที่ 20,000 กว่าๆนะครับ 24,000นะครับประมาณนั้นนะครับ23นะครับ 23,000 24,000นะครับแล้วก็ Attack เนี่ย ที่ยิงหุ่นไม้ได้เนี่ยก็ 250,000 255,000นะครับผม โอเคก็น่าจะเรียบร้อยครบถ้วนหมดแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ นะครับก็ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อรับชมคลิปก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบาย จุบจุบ